สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ก่อนที่จะไปพูดกันว่าเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรวันนี้นะคะ มานาต้องขอเล่าเรื่องนี้ก่อนว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะ บอกมานาว่ามานาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เขาบอกว่าให้มานาไปตั้งสติก่อน ให้แล้วค่อยมาพูดดีๆในคลิปนะ อันนี้มานาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านอื่น คิดเหมือนกันว่ามานาพูดจาไม่รู้เรื่องเนี่ย อันนี้ยอมรับจริงๆว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่อง เพราะว่ามานาไม่ได้อยู่ไทยมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้พูดภาษาไทยกับใครเลยนะ ทุกวันนี้ที่พูดภาษาไทยเนี่ยก็คือพูดแค่กับกล้อง แล้วก็พูดอยู่คนเดียวเท่านี้นะคะ แล้วไม่มีคนอื่นให้แบบว่ามานาคุยด้วยนะ เพราะฉะนั้นภาษาไทยของมานาก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ถ้าพูดภาษาอังกฤษพูดเลยว่าเทียบกันแล้วพูดคล่องกว่าเยอะนะคะ เอาเป็นว่านั่นก็คือสาเหตุหนึ่งที่มานาพูดไม่รู้เรื่องนะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่าหลายๆทีเนี่ยมานาก็ทำงานมาทั้งวันหรือทั้งอาทิตย์แล้วนะคะ มานาก็แบบว่าเหนื่อยสมองสุดๆแล้วนะ แต่ว่ามันมีเรื่องที่มานาอยากจะมาแชร์กับคุณผู้ชม เพราะว่าคิดว่ามันมีประโยชน์กับคุณผู้ชมหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย มานาก็เลยเรียกว่าฝืนละกัน เออ เหมือนฝืนแบบว่าบีบเอาพลังสมองที่เหลือน้อยนิดนะคะ หรือติดลบไปแล้วก็ไม่รู้นะ มาพูดให้คุณผู้ชมฟังแล้วอย่างที่บอกว่าพอมันเหนื่อยแล้วเราต้องพูดภาษาที่เราไม่คล่องอ่ะ มันก็สมองมันยิ่งทำงานหนัก เพราะฉะนั้นสรุปก็คือยังพูดไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมนะคะ เอาเป็นว่าขออภัยแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านอื่นก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ ว่ามานาพูดจาไม่รู้เรื่องนะ เอาเป็นว่าเกริ่นจบแล้วนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอะไร คือว่ามีคุณผู้ชมท่านหนึ่งเขียนคอมเมนต์มาถามมานานะว่าถ้าเราต้องทำงานร่วมกับ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยเราควรจะทำยังไงนะคะ หรือว่าเรามีวิธีการรับมือยังไงได้บ้างนะ มานาพูดเลยว่ามานาตอบไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์นั้น แต่ว่าคิดว่าคำถามเนี้ยน่าจะเหมือน relate ได้กับคนหลายๆคนนะ คุณ คุณผู้ชมอาจจะเจออยู่ก็ได้นะ มานาก็เลยคิดว่าเอาคำตอบที่มานาพิมพ์ในนั้นเนี่ยมาอ่านมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังด้วยดีกว่านะคะ คือถ้าตอบคำถามว่าถ้าเราต้องทำงานกับ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยเราจะมีวิธีการทำยังไงใช่ไหม ถ้าตอบแบบแบบทื่อๆบื้อๆนะ ที่ได้ผลที่สุดนะ วิธีการดีลกับ นาร์ซิสซิสต์ ที่ได้ผลที่สุดก็คือไม่ดีลกับ นาร์ซิสซิสต์ นะคะ ก็คือลาออกแล้วหนีไปทำงานที่อื่นที่ไกลๆนะ ที่แบบว่าไม่ต้องมาเจอหรือไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกับ นาร์ซิสซิสต์ อีกประมาณนี้ หรือว่าไม่ทำงานกับคนที่อาจจะรู้จักกับ นาร์ซิสซิสต์ เพราะถ้าเกิดว่า นาร์ซิสซิสต์ เขารู้ว่า อ๋อ เราย้ายลาออกจากงานบริษัทนี้ไปทำอีกบริษัทหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะตามไปรังควานเราหรือ หรือไปพูดกับหัวหน้าใหม่ของเราใช่ไหมว่าเราเป็นนู่นเป็นนี่อะไร คือใส่ร้ายป้ายสีอะ ทำให้เราเสียชื่อด้วยความที่เขาแค้นว่าแบบเหมือนเราหนีเขาไปอะไรประมาณนี้ มันก็เป็นไปได้นะคะ คือไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นบ่อยนะ แต่มันมีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้า เป็นไปได้นะ ลาออกแล้วหนีไปทำงานที่อื่นไกลๆ แต่มานาเข้าใจว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนทำได้แบบนี้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกสถานการณ์เรามีทางเลือกแบบนี้นะคะ ที่รู้เพราะอะไร เพราะตัวมานาเองก็เจอเหมือนกันที่ จะลาออกเนี่ยแหละ อยากจะลาออกนะ คือใจนี่คือแบบว่าเช็คเอาท์ไปแล้วจากเรื่องงานนี้นะคะ แต่ว่า ด้วยความที่มานาทำงานค่อนข้างเหมือน เหมือนเฉพาะทางอ่ะ การที่จะได้งานใหม่ มันเป็นเรื่องยากนะ เพราะฉะนั้นมานาเลยต้อง ทนทำงานปัจจุบันไปก่อน แล้วก็หางานใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงวันที่ได้เซ็นสัญญานะ แค่ไปสัมภาษณ์ก็ยัง ยังออกไม่ได้นะ เพราะว่า มันก็มีโอกาสที่เราจะไม่ได้งานใช่ไหม คือเหมือนที่เขาพูดนะคะว่า อะไรก็แล้วแต่อย่าไปอะไรมากจนกว่าจะ sign on the dotted line ก็คือแบบถ้าเมื่อไหร่ได้เซ็นสัญญาแล้วแหละ เมื่อนั้นค่อยมั่นใจว่า เออ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะ ซึ่งอันนี้เล่าให้ฟังนอกเรื่องว่าแม้กระทั่งเซ็นสัญญางานใหม่ไปแล้วก็มีโอกาสที่จะมีอะไรผิดพลาดได้นะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นกับมานานะ แต่เกิดขึ้นกับคนที่มานารู้นะ คือเซ็นสัญญาไปแล้ว แล้วพอกำลังจะไปเริ่มทำงานอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย ก็มีการต้องอ่ายื่นเอกสารให้เขาใช่ไหมคะ ทาง เอช อาร์ ทำเรื่องอะไรให้เสร็จเวลาที่จะเข้าทำงานอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเจอว่ามีเอกสารหนึ่งที่มันไม่ตรงตามที่บริษัทต้องการ แล้ว พนักงานใหม่คนนี้เขาไม่มีให้อะไรเงี้ย สรุปก็คือ เฟลไปนะคะ เหมือน บริษัทก็เลยจ่ายให้แค่อาทิตย์หนึ่ง ทั้งที่ยังไม่ได้เข้าทำงานนะ แต่เหมือนเหมือนจ่ายค่าเสียหายให้ว่าแบบเราก็เสียโอกาสที่จะไปได้งานที่อื่นอะไรเงี้ยก็สัญญาก็เป็นโมฆะไป แล้วก็บริษัทจ่ายเงินเดือนให้หนึ่งอาทิตย์นะ แล้วก็คนนั้นก็ต้องไปเริ่มกระบวนการหางานใหม่ วนกลับมาคือเนี่ยมานาเองก็เคยอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ ที่ใจเนี่ยอยากจะลาออกแล้ว แต่ว่ายังหางานใหม่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น มานาก็เลยจะต้องทนทำงานอยู่ต่อไปนะ แล้วก็ ตั้งใจหางานใหม่ให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งตอนนั้นที่เรื่องที่เกิดเนี่ยเร็วที่สุดที่ว่าคือสี่เดือน แบบ ทนต่อไปอีกสี่เดือนนี่เป็นอะไรที่กระอักเลือดมาก <laughs> พูดตรงๆ แต่เอาเป็นว่าการที่ผ่านตรงนั้นมาก็ทำให้มานามีข้อมูลมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้นะคะว่าถ้าว่ายังลาออกไม่ได้เนี่ยสิ่งที่ควรทำควรมีดังนี้นะมานาลิสมาห้าอย่างนะคะแล้วก็บอกให้ฟังว่านี่เป็นความคิดเห็นของมานาคนเดียวเท่านั้นนะอาจจะใช้ได้ผลไม่ได้ผลยังไงอันนี้แล้วแต่กรณีแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่บุคคลนะคะมานาการันตีให้ไม่ได้นะว่าทำแบบนี้เป๊ะๆๆเราจะได้ผลดีนะโอเค วิธีการรับมืออย่างที่หนึ่งนะคะ สำคัญมากๆเลยก็คือ จะต้องทำตัวเองให้โปร่งใสให้ถูกต้องตามกฎระเบียบทุกอย่าง จะกฎของบริษัทจะกฎหมายจะตามมารยาทสังคมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร culture ของที่ทำงานเนี่ยคือเราจะต้องเป๊ะอ่ะคือต้องไม่มีอะไรให้เขามาเอาผิดได้นะคะยกตัวอย่างเช่น เราจะต้องไม่มาสายจะต้องส่งส่งงานตามกำหนดจะต้องเข้าประชุมตรงเวลาจะต้องไม่ใช้โทรศัพท์ในขณะที่ทำงานถ้าแบบถ้าถ้างานที่ทำเขามีกฎว่าห้ามใช้โทรศัพท์ตอนที่ทำงานอยู่อะไรเงี้ยอย่าทำเด็ดขาดหรือแม้กระทั่งเขาไม่ห้ามเนี่ยเราใช้ได้แต่แบบอย่าบ่อยอย่าให้มันน่าเกลียดอย่าให้มัน มีประเด็นกลับมาได้ว่าเออวันๆไม่ทำอะไรนั่งเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นึกออกใช่ไหมคะ แล้วเนื้องานที่เราทำเนี่ยจะต้องถูกเป๊ะถูกต้องเป๊ะนะแล้วก็มีคุณภาพนะคะ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยที่ต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่า นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยเขาจะคอยเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยแหละไปขยายให้มันใหญ่ เอาไปพูดโจมตีเอาไปใส่ร้ายป้ายสีนะคะให้เราดูเป็นคนไม่ดีหรือว่าให้เราดูเหมือนเป็นคนผิดอะไรเงี้ยในสายตาคนอื่น ซึ่งแน่นอนว่าทำให้เราเสียชื่อเสียงนะคะหรือว่าอาจจะไปถึงขั้นแบบว่า คนในละแวกนั้นคนในทีมนั้นหรือคนในแผนกนั้นหรือคนในบริษัทนั้นเริ่มจับกลุ่มกันแล้วก็กันเราออกไปมองเราว่าเป็นคนไม่ดีมองเราว่าเป็นคนที่ไม่ไม่ควรทำงานด้วยไม่ไม่น่าคบหาอะไรเงี้ยซุบซิบนินทาลับหลังเรา หรือหนักกว่านั้นคือทำให้เราเสียเสียหน้าที่การงานคือ แทนที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ ไม่ได้นะคะหรือหนักกว่านั้นคือถูกลดเงินเดือนใช่ไหมหรือว่าถูกไล่ออกนั่นเองนะแล้วก็แน่นอนว่าอาจจะมีประวัติเสียติดตัวไปทั้งๆที่เราไม่ได้ผิดอะไรนะคะคืออย่าปล่อยโอกาสให้ นาร์ซิสซิสต์ มีประเด็นอะไรก็ได้ให้มาโจมตีเรานั่นเองนะ ซึ่ง วิธีนี้พูดง่ายนะแต่ทำยากเพราะเราต้องระวังตัวระวังหน้าระวังหลังทุกทุกแบบว่าฝีก้าวอะใช่ไหมต้องแบบทำทุกอย่างให้โปร่งใสจริงๆนะคะ โอเควิธีการรับมืออย่างที่สองก็คือจะต้องเก็บหลักฐานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานที่ตัวเองทำนะเพราะว่าเผื่อว่า นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยจะแอบขโมยงานของเราแล้วก็เอาไปแอบอ้างว่าเป็นเขาที่ทำแทนนะคะเพราะว่าเราทำงานดีเรามีคุณภาพใช่ไหมอย่างที่บอกข้อหนึ่งอะ แล้วก็ก็ควรจะเก็บหลักฐานงานที่เขาทำด้วยเพราะว่า บางทีเขาทำไม่ดีเขาอาจจะมาโบยว่าเป็นเราทำก็ได้คือเหมือนโยนความผิดให้เราทั้งนี้เราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย เก็บหลักฐานเรื่องของคำสั่งหรือว่าคำพูดของใครที่สั่งว่าอะไรนะคะเช่นสั่งว่าวันนี้ไม่ต้องทำงานนี้นะพรุ่งนี้ค่อยทำอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอออตามนั้นใช่ไหมแล้วพอวันรุ่งขึ้น นาร์ซิสซิสต์ หรือหัวหน้ามาถามเราว่าเอาทำไมงานนั้นเอาทำเสร็จหรือยังแล้วเราบอก เออยังไม่ได้ทำ หัวหน้าก็งงหรือว่า นาร์ซิสซิสต์ ก็ทำเหมือนแบบทำเป็นงงใส่ว่าอ้าวทำไมยังทำไม่เสร็จล่ะทำไมเธอยังไม่ทำล่ะเราก็บอกว่าเอาก็เมื่อวานเธอบอกเองว่าว่าเราไม่ต้องทำค่อยทำทีหลังอะไรอย่างเงี้ย นาร์ซิสซิสต์ จะทำ gaslighting ใส่ด้วยการบอกว่าอะไรฉันไม่เคยพูดเธอเข้าใจผิดไปเองเธอตีความผิดไปเองหรือเปล่าเธอหูฝาดหรือเปล่าไปนั่นใช่ไหมคะเนี่ยนี่คือกับดักนะที่ นาร์ซิสซิสต์ วางไว้เพราะฉะนั้น เขาจะพูดอะไรก็ได้แต่เราจะต้องเก็บหลักฐานจะเก็บแบบว่าอันนี้มาเคยพูดเอาไว้ในคลิปเรื่อง gaslighting มั้งเป็น story time นะคะคือหยิบสมุดโน้ตขึ้นมาจดต่อหน้าเขาเลยว่าเมื่อกี้พูดอะไรนะแป๊บนึงเอ่องานนี้ยังไม่ต้องทำวันนี้นะเพราะว่าเพราะอะไรนะอ๋อเพราะว่าอย่างนี้อย่างนี้แล้วให้ทำวันไหนนะอ๋อให้ทำวันนี้วันนี้ส่ง deadline วันไหนนะอ๋อวันนี้วันนี้จดต่อหน้าเขา ซึ่งพอเราจดต่อหน้าเขาเนี่ยวันหลังเขามาบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้พูดเธอเข้าใจผิดเองเราคว้าสมุดโน้ตขึ้นมาจำได้ไหมวันนั้นเขียนต่อหน้าเนี่ยเนี่ยเขียนอย่างนี้อย่างนี้ลงวันเอาไว้ว่านี้เขียนที่ประชุมอย่างนี้งี้ใช่ไหมคะ หรือถ้าเกิดว่าเอาสมุดโน้ตขึ้นมาจดไม่ได้เนี่ยก็ถ้าเป็นแบบว่าคุยโทรศัพท์หรือคุยปากเปล่าอย่างเงี้ย หรือเข้าประชุมแล้วพูดกันในที่ประชุมอ่ะ พอจบตรงบทสนทนาตรงนั้นแล้วเนี่ยให้ส่งอีเมลตามไปบอกว่า just want to recap of มานะพูดภาษาอังกฤษโทษ เอ่อขอ capture สิ่งที่เราตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่า point ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็กดที่จะให้ส่งคือ deadline วันนั้นวันนี้นี้นี้แล้วก็ลงชื่อว่าคนนี้รับผิดชอบเรื่องนี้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 แล้วอันไหนของเราก็ลงชื่อเรา คือแบบสิ่งที่ได้พูดกันปากเปล่าเราจะต้องเขียนในอีเมลไว้เพื่อเก็บเป็นหลักฐานนะคะมันก็มี time stamp มี date stamp ใช่ไหม ที่ต้องเก็บหลักฐานเพราะว่า วันไหนก็ไม่รู้เนี่ย นาร์ซิสซิสต์อาจจะมาโจมตีเราอาจจะมาใส่ร้ายเรานะคะเราก็จะมีหลักฐานไปยื่นให้เขาดูว่าไม่ใช่นะความจริงเป็นแบบนี้ต่างหากนะเรายิ่งจะจะดีด้วยนะถ้าแบบว่ามีอ่าอย่างที่บอกเป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมคะหรือว่าแม้กระทั่งจะอัดคลิปเสียงอัดคลิปวิดีโอซึ่งอันนี้ ไม่รู้ว่าจะแอบทำกันได้หรือเปล่าหรือว่าจะ ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเพราะว่าเท่าที่มานารู้เนี่ยแต่ละประเทศหรือแต่ละรัฐในอเมริกาเนี่ยเขาก็มีกฎเรื่องการแอบอัดเสียงอัดแอบแอบอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามาใช้เป็นหลักฐานเนี่ย กฎหมายเขาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้เช็คเองนะคะมานาไม่ทราบนะแต่ถ้าที่บอกนะเก็บหลักฐานให้ดีที่สุดเนี่ยให้เยอะที่สุดเนี่ยก็จะปลอดภัยกว่านะคะ วิธีการรับมือกับการทำงานร่วมกับ นาร์ซิสซิสต์ นะข้อที่สามก็คือว่าให้จดบันทึกเหตุการณ์ไม่ดีที่เกิดขึ้นนะคะเผื่อว่าเราจะต้องใช้ข้อมูลนี้เวลาที่เราจะต้องแจ้งหัวหน้าของเราหรือว่าแจ้ง เอช อาร์ ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือเราถูก นาร์ซิสซิสต์ ใส่ร้ายแล้วเราถูก เอช อาร์ เรียกตัวเข้าไปคุยอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งแบบเราจะเอาเรื่อง นาร์ซิสซิสต์ เองอะเราควรจะมีเขาเรียกว่าเหมือน log อะ logbook อะ จดบันทึกว่า วันอังคารที่สิบสี่มกราคมอะไรเงี้ยอันนี้มานะก็พูดมั่วนะ เวลานี้ที่ห้องประชุมนี้หรือที่บริษัทนี้อะไรเงี้ย นาร์ซิสซิสต์ได้พูดจาไม่ดีใส่เราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีพยานก็เขียนชื่อพยานลงไปด้วยถ้าไม่มีก็ระบุว่าเออเราอยู่กันสองคนอะไรอย่างเงี้ย คือจะต้องจดบันทึกจะต้องจดเป็น log ซึ่ง การที่เราไม่จดเนี่ยวันแล้วเราไปพูดเอาเรื่องอะไรนาร์ซิสซิสต์หรือเราพูดปกป้องตัวเองเนี่ยมันก็ไม่มีหลักฐานมันไม่มีน้ำหนักนึกออกใช่ไหมคะมันจะเหมือนแค่เขาเรียกว่า he say she says คือแบบพูดอะไรก็ได้อะใครก็พูดยังไงก็ได้แล้วแต่เพื่อให้ผลประโยชน์เข้าตัวเองแต่ถ้าเราจดบันทึกมาเราเปิดสมุดให้ดูได้เลยเป็นหน้าๆว่าเนี่ยนาร์ซิสซิสต์ด่าเราด้วยคำนี้มาสิบสี่ครั้ง อ่าในช่วงเวลาสามเดือน นาร์ซิสซิสต์ทำเราให้เสียหายเรื่องงานอย่างนี้อย่างนั้นมาเป็นเวลาสิบครั้งในช่วงเวลาแปดเดือนอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะแบบมี มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี data ไปเถียงอ่ะประมาณเนี้ย วิธีการรับมือกับ นาร์ซิสซิสต์ ในที่ทำงานนะคะ ข้อที่สี่ก็คือหาพยาน คือพยายามอย่าอยู่กับ นาร์ซิสซิสต์ สองต่อสอง เพราะว่าเขาจะทำอะไรหรือพูดอะไรกับเราก็ได้ แล้วก็ไม่มีใครรับรู้ด้วย แล้วถ้าเราต่อให้เราจดบันทึกก็เถอะนะ แต่มันไม่ดีเท่าพยานใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเลี่ยงการที่จะมีปฏิกิริยา มีปฏิสัมพันธ์กับ นาร์ซิสซิสต์ สองต่อสอง พยายามหาคนอยู่ด้วย มีพยานอยู่ด้วย หรือว่าพยายามมีปฏิสัมพันธ์กันในที่สาธารณะ ในห้องประชุมที่มีคนอื่นอยู่ด้วย หรือว่าใน ในออฟฟิศที่เป็น open plan อะไรเงี้ย อย่ามีบทสนทนาอะไรกันสองคน เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่า นาร์ซิสซิสต์ เขาสามารถพูดอะไรกับเราทำอะไรกับเราก็ได้ แล้วเราก็ไม่มีใครรับรู้นะคะ แล้วเราก็จะไปพูดเอาเองก็นะ he say she say อย่างที่บอกนะ แล้วก็วงเล็บว่าถ้าพยานที่ว่าเนี่ยเป็นคนที่อำนาจสูงกว่า สูงกว่า นาร์ซิสซิสต์ หรืออย่างน้อยๆสูงกว่าเรา ก็จะยิ่งดี แต่ถ้าให้ดีคือต้องสูงกว่า นาร์ซิสซิสต์ เพราะว่า มันก็ไม่ใช่ว่าถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พูดถึงว่าโดยทั่วไปแล้วการรับรู้ของคนน่ะ คนที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่า ก็คำพูดก็มักจะมีน้ำหนักมากกว่าด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น นะ ก็ควรจะพยายามหาคนที่ มีอำนาจสูงกว่าเรา หรือก็เราก็สูงกว่า นาร์ซิสซิสต์ นะคะ เป็นพยาน แต่อีกวงเล็บหนึ่งก็คือว่า พยานที่เราจะหาให้เขามาช่วยเราเรื่องนี้เนี่ย จะต้องมั่นใจนะว่าเขาเนี่ยอยู่ข้างเรา หรืออย่างน้อยๆคือเขาเป็นกลาง เขาไม่ได้เข้าข้าง นาร์ซิสซิสต์ เพราะว่าถ้าเราไปขอให้เขาช่วยเป็นพยานแล้ว แล้วเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ข้างไหนหรือเป็นกลาง แล้วพอเราจะเอาเรื่องจริงๆขึ้นมา หรือเราถูก นาร์ซิสซิสต์ เอาเรื่องขึ้นมา ปรากฏว่าไอ้คนที่เป็นพยานของเรา เป็นพยานของเรา ไปเข้าข้าง นาร์ซิสซิสต์ เฉย ถามว่าใครซวยคะ นี่ไง คนนี้ใช่ที่ซวยใช่ไหม เพราะฉะนั้น ดูให้ดีว่าเราดึงใครเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ว่าอย่างน้อยเขาจะต้องเป็นกลาง และอย่างดีที่สุดคือเขาเข้าข้างเรา โอเค วิธีการรับมือกับ นาร์ซิสซิสต์ ในที่ทำงานอย่างที่ห้านะคะ ก็คือว่าอย่าเล่าอะไรให้ นาร์ซิสซิสต์ ฟังเด็ดขาด เน้นว่าเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นข้อมูลให้ นาร์ซิสซิสต์ เอามาเล่นงานเราได้เนี่ย คือ พูดให้น้อยที่สุด ก็จะทำให้มีเรื่องที่ นาร์ซิสซิสต์ จะเอามาเล่นงานเราเนี่ยน้อยที่สุดตามไปด้วยใช่ไหมคะ คือก่อนที่จะพูดอะไรกับ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ย ให้ใช้เวลาสักเสี้ยววินาทีนะ คิดก่อนว่าเขาจำเป็นจะต้องรู้เรื่องนี้ไหม และเขาสามารถเอาเรื่องนี้ไปบิดเบือนหรือว่าหันมาทำร้ายเราได้ยังไงได้บ้างใช่ไหมคะ เช่นถ้า นาร์ซิสซิสต์ ถามทำเป็นคุยว่าแบบเหมือนสมมติว่าเปิดงานมาวันจันทร์ใช่ไหม ถามว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาทำอะไรมาหรออะไรเงี้ย คือแบบอันนี้คนไทยเป็นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าฝรั่งเขาจะชอบถามว่า how's the weekend อะไรเงี้ย how's your weekend เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเหมือนแบบ chit chat ทั่วไปอะไรเงี้ย และถ้าเกิดเราตอบว่า อ๋อไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเหนื่อยมากก็เลยนอนดูทีวีทั้งวันดูหนังแบบว่า Netflix ทั้งวันเลยทั้งสองวันเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าคนปกติฟังก็แบบเฉยๆเพราะว่ามันก็เป็น weekend ของเขาเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาใช่ไหมคะเขาจะขยันหรือเขาจะขี้เกียจมันก็เรื่องของเขาเพราะมันเป็นเวลาของเขาเขาโอเคกับชีวิตเขาก็พอแล้วแต่ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยจะไม่ใช่อย่างนั้นไงเขาจะเอาข้อมูลตรงนี้มาเล่นงานเราทีหลังอาจจะไปบอกไปซุบซิบกับคนอื่นว่าเนี่ยดูยายคนนี้สิเนี่ยเป็นคนขี้เกียจมากเลยฉันถามนะว่าเขาทำอะไรเสาร์อาทิตย์โอ้โหไม่ทำอะไรเลยนอนดูทีวีทั้งวันเธอโอ้โหแบบแล้วก็นอนกินอยู่บนโซฟาแล้วก็ดูทีวีไปเรื่อยๆเป็นคนอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยคือแบบไปว่าเสียหายได้ใช่ไหมคะหรือว่า ต่อให้ไม่ไปนินทาตรงๆกับใครเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่า นาร์ซิสซิสต์ ที่แบบว่าเนียนหน่อยอ่ะแบบฉลาดในการพูดอ่ะ สมมติว่า มีประชุมอะไรกันอยู่เรื่องงานอะไรเงี้ยแล้วหัวหน้าจะมอบหมายงานบางอย่างให้เราเงี้ยเราผู้ซึ่งเป็นเหยื่อของ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ย นาร์ซิสซิสต์ อาจจะมีวิธีการพูดเนียนๆว่าอย่าให้งานเขาเลยเพราะว่าดูแล้วเขาไม่น่าจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบหรือว่ามีความกระตือรือร้นมากพอที่จะทำงานนี้ให้มันเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่พูดตรงอย่างนี้แต่เขาจะมีวิธีการพูดทำให้รู้สึกทำทำให้หัวหน้าเนี่ยรู้สึกแบบ เอ๊ะ ทำไมทำไม นาร์ซิสซิสต์ เหมือนเหมือนไม่สนับสนุน การตัดสินใจนี้ที่ว่าจะให้งานเราอะไรอย่างเงี้ยทำไมเธอรู้อะไรที่ฉันไม่รู้หรออะไรอย่างเงี้ยหัวหน้าอาจจะสงสัย ถึงขั้นที่แบบว่าไปแอบคุยกันทีหลังว่าเออที่พูดในที่ประชุมอย่างนั้นเนี่ยตกลงหมายความว่าไงเธอมีข้อมูลอะไรหรอว่าคนนี้เขาไม่ขยันเท่านั้นแหละเปิดประเด็นเลย นาร์ซิสซิสต์ ใส่เลยค่ะใส่ใส่ร้ายนะใส่ร้ายได้เต็มที่เลยว่าโอ้ยเนี่ยเหรอขี้เกียจอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยยกตัวอย่างนู่นนี่นั่นแล้วก็เห็นไหมเขาพูดมาเองว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ทำอะไรดูหนังทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบ เราคงเคยเห็นแบบนี้ในตัวตัวร้ายในละครนะคะแต่ว่าพูดถึงในชีวิตจริงมันก็มีนะอาจจะไม่ได้บ่อยนะแต่พูดเลยว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้น อย่าเล่าอะไรให้ฟังเด็ดขาด ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องพูดเลยและถ้าจะต้องพูดอะไรเนี่ยให้พูดเรื่องทั่วไปเรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องที่มันแบบไม่บวกไม่ลบอะหรืออันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะ มานารู้ว่า นาร์ซิสซิสต์ หรือคนที่ไม่หวังดีคน toxic ที่มานาเจอเนี่ยเขาไม่ชอบเห็นมานามีความสุขเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาถามอะไรอะสมมุติว่า how's your weekend มานาก็จะต้องพูดเรื่องลบให้เขาฟังเพื่อให้เขารู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมาแบบว่า oh it was horrible it was raining all weekend อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ <laughs> ตายแล้วแบบไม่ได้ทำอะไรเลยละสิติดแงกอยู่ในบ้านฝนตกทั้งวันว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาก็จะรู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมาเพราะว่ามานาต้องกดตัวเองลงให้เขาแฮปปี้ซึ่งมันก็นำพาไปสู่ประเด็นสุดท้ายนะซึ่งตอนแรกมานาคิดว่ามานา list มาห้าข้อจริงๆมานา list มาหกข้อนะคะขออภัย ข้อสุดท้ายเนี่ยคือ นาร์ซิสซิสต์ ชอบให้คนอื่นชมตะกี้มานาบอกว่าถ้าถ้าพูดเรื่องกลางๆได้ก็จะดีไม่บวกไม่ลบแต่สำหรับมานามานาเจอกรณีที่ว่าเขาชอบฟังเรื่องลบมานาก็จะพูดเรื่องลบให้เขาฟัง แต่พูดให้ฟังว่าข้อหกเนี่ยคือ นาร์ซิสซิสต์ ส่วนใหญ่ชอบให้คนอื่นชม ถ้าเรามองว่า เขามีเรื่องอะไรที่ดีจริง หรือเขาทำอะไรได้เก่งจริงอะไรเงี้ย เราก็ควรจะพูดชมเขา เพื่อให้เขารู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมา เพราะว่าอย่าลืมว่า นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองต่ำ เป็นคนที่มีความไม่มั่นคงในตัวเองสูงนะคะ เป็นคนที่มี insecurity สูงนั่นเองนะ แล้วก็เพราะว่าเขา insecure อย่างเงี้ย เขาก็เลยชอบมองคนอื่นว่าเป็นศัตรู โดยเฉพาะคนที่ดีกว่าเขา ซึ่งก็คือเราเนี่ย เราน่าจะดีกว่าเขา เขาถึงได้มาเลือกเราเป็นเหยื่อจริงไหม ถ้าเราชมเขา เรามีการพูด อ่า ชี้ให้เขาเห็นว่าเขามีข้อดีตรงไหน แล้วมันเป็นเรื่องจริงแบบว่าเห็น เห็นได้อะใช่ไหมคะ มันมีหลักฐานอยู่อะไรเงี้ย สมมุติว่า เขา อ่า เพิ่ง present อะไรจบอะไรเงี้ย แล้วเขา present ได้ดี เขามี slide deck ที่ดูดีอะไรอย่างเงี้ย แบบ PowerPoint slide อะไรเงี้ย เราก็อาจจะชมเขาหลังจากนั้นว่า โอ้ เราชอบมากเลยวิธีการ present ของเธอเนี่ย ข้อมูลนี่แบบแน่นปึกแบบเคลียร์เข้าใจเลย จากที่ก่อนเข้าประชุมนี้เราไม่รู้เลยนะว่าเรื่องนี้คืออะไรเงี้ย ตอนนี้เราเข้าใจเยอะเลย โอ้ ขอบคุณมากอะไรเงี้ย เขาก็จะรู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมาใช่ไหมคะว่า เออ เราก็ไม่ได้เลวร้ายไปทุกเรื่องนะ เราก็มีข้อดีจริงๆนะอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่ายิ่งมีคนชมเขาหลายๆคนในเรื่องจริงนะ ไม่ใช่ว่าบ้ายอเขาไปเรื่อยๆ ไม่ใช่นะ มันก็จะอาจจะช่วยให้เขาลดความ toxic น้อยลง อันนี้ก็ optimistic เกินไปหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า มานาเชื่อว่าเขาก็จะดีรู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง แล้วเผลอๆเนี่ยเขาอาจจะมองเราว่าเราเป็นศัตรูหรือเป็นคู่แข่งน้อยลงก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าในหัวเขานะ เขาจะคิดว่าคนที่เป็นศัตรูหรือคนที่ไม่ชอบเขาเนี่ยจะต้องหาเรื่องโจมตีเขาจะต้องเกลียดเขาจะต้องแบบว่า สร้างประเด็นทะเลาะกับเขาอะไรเงี้ย แต่พอเรามาชมอย่างเงี้ยมันก็ไป ไปเหมือนไปขัดสิ่งที่เขาเชื่อว่ามันจะต้องเป็นใช่ไหมคะว่าเออทำไมเรามาพูดดีกับเขาอะไรเงี้ยเราเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขาไม่ได้แบบเป็นคู่แข่งกับเขาขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมันใช้คำว่าอาจจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับ นาร์ซิสซิสต์ ดีขึ้นได้นะคะ เอาเป็นว่าหกข้อวิธีการรับมือกับ นาร์ซิสซิสต์ ในที่ทำงานก็จบแล้วนะคะมานาขอแถมให้อีกนิดนึงเพราะว่ามีคุณผู้ชม ถามมาว่า เอ่อเขาเนี่ยเจอหัวหน้าที่เป็น นาร์ซิสซิสต์ เอ่อเหมือน กันไม่ให้ย้ายแผนกอะเออจะทำยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมานาเองก็เคยเจอเรื่องนี้มากับตัวเองเหมือนกันนะคะแต่ว่า คิดว่าเรื่องน่าจะไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะแต่มานาขอแชร์เผื่อว่า บางมุมคุณผู้ชมอาจจะมองว่าเป็นประโยชน์ก็ได้นะ เรื่องที่เกิดขึ้นที่เป็น Story Time นะคะก็คือหลายปีมาแล้วนะมานาทำงานอยู่ในแผนกหนึ่ง ที่บริษัทแห่งนี้ แล้ว มีอีกแผนกหนึ่งเขามีโปรเจกต์ใหม่แล้วเขามองว่ามานามีความรู้บางอย่างที่จะช่วยให้โปรเจกต์นี้มันไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนมาขอให้มานาช่วย ซึ่ง แน่นอนว่ามานาก็ต้องไปขออนุญาตหัวหน้าตัวเองก่อนใช่ไหมคะว่าเราจะรับงานของคนอื่นมาทำเนี่ยเขาโอเคไหมแล้วเราก็ให้ รายละเอียดไปว่า อ่า ซะว่าตีซะว่า สี่สิบ ชั่วโมงในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยที่ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย อาจจะมีแบบไม่เกินครึ่งวันที่ไปช่วยงานเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยโอเคหรือเปล่าซึ่งมันก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยใช่ไหมคะหัวหน้าก็เลยบอกว่าโอเค พอโอเคมานะก็เลยไปช่วยงานทีมนั้นน่ะแผนกนั้นน่ะอยู่ได้ประมาณ สามสี่ เดือนได้ จนโปรเจกต์เริ่มจะไปได้ดีแล้วทีนี้ ทางแผนกนั้นเขาก็เลยมองว่านี่นี่เธอแค่มาช่วยแค่แบบ อาทิตย์นึงแค่ครึ่งวันน่ะยังแบบโอเคขนาดเนี้ยถ้าว่าดึงเธอมาทำเต็มตัวด้วยเลยเนี่ยมันจะไม่ดีไปเท่าไหร่อีกเหรอใช่ไหมคะเขาก็เลยมาถามมานะว่า เนี่ยฉันไปไปทำเรื่องกับแผนกนี้มาไปขอเอ่อ budget มาว่าถ้าจะจ้างมานา full time ที่แผนกเนี้ยโอเคไหมแล้วเขาได้รับอนุญาตมามี budget ให้อะไรเงี้ยเงินเดือนอะไรเงี้ย เขาถามว่ามานาอยากจะย้ายไหมมานาก็โคตรอยากย้ายเลย <laughs> พูดตรงๆเบื่องานที่ตัวเองทำอยู่ตอนนั้นนะคะเพราะทำมาหลายปีแล้วนะก็เลยอยากจะเปลี่ยนบ้าง ก็บอกว่าเอออยากย้ายมากเลยอะไรเงี้ย ทีนี้พอบอกอย่างนี้ปุ๊บ คนที่เป็นระดับบนของแผนกที่สองเนี่ยเขาก็ต้องไปขอทำเรื่องขอหัวหน้าของมานาให้มานาย้ายแผนกไปทำกับเขาใช่ไหมคะ ตรงนี้แหละที่หัวหน้าของมานาซึ่งพูดเลยว่าคนนี้เป็น นาร์ซิสซิสต์ ชัดเจนเป็น overt ด้วย เขาไม่พอใจอย่างมากเพราะว่า เหมือนเหมือนยังไงอะเขามองว่ามานาเป็นเหมือน เออเป็นเป็นทรัพยากรในทีมแล้วเราจะถูกขโมยทรัพยากรไปเออไปให้ทีมคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาไปแข่งกันเรื่องอะไรมานาก็ไม่รู้แล้วระดับบนกันมานาอยู่ระดับล่าง เอาเป็นว่าหัวหน้าก็เลย พยายามกันไม่ให้มานาย้ายแผนกซึ่งวิธีของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกมานานะว่า ฉันจะให้เธอย้ายแผนกได้แต่เธอจะต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ให้เสร็จถ้าไม่เสร็จไม่ให้ไป พูดอย่างนี้เลยมานาก็แบบอ่าเอามา นี่คือ challenge ใช่ไหมก็เลยทำทำมันไล่ไปตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบนะคะใช้เวลาอยู่หลายเดือนเหมือนกัน ทำจนถึงสิบเสร็จแล้วมานาบอกเป็นไงถึงสิบเสร็จแล้วฉันย้ายได้หรือยัง คุณผู้ชมคิดว่าไงคะคำตอบหัวหน้าจะบอกโอ้ยย้ายเลยจ้าไม่ใช่ <laughs> เขาเป็น นาร์ซิสซิสต์ เขาบอกไม่ได้ อ้าวทำไมไม่ได้ล่ะ ก็ยังไม่ถึงเวลาต้องย้ายอ่ะมานาก็งง อะไรวะมีเวลาต้องย้ายด้วย <laughs> ใช่ป่ะ เนี่ยคือ นาร์ซิสซิสต์ ชอบผิดคำสัญญานะคะเขาคือไม่ได้จะให้เราย้ายตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเขาจะสร้างประเด็นขึ้นมาให้เราแบบเหมือน slow me down นะไม่ให้สุดท้ายได้ย้ายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายคนก็เขาคงอาจจะทำไม่สำเร็จจนครบสิบหลายคนอาจจะมีความสามารถไม่ถึงที่จะทำให้ถึงสิบใช่ไหมคะแต่พอดีเราบ้าพลังเราก็เลยทำจนถึงสิบเขาก็เลยแบบอ้าวแต่ก็คือไม่ให้ไปอยู่ดี ทีนี้ถามว่าทำยังไงต่อ มานารู้แล้วล่ะว่าเนี่ยเราทำจนสุดความสามารถของตัวเองแล้ว ใช่ไหมคะในในระดับที่เราจะทำได้อะไรที่อยู่ในการควบคุมของเราเราทำเต็มที่แล้วเนี่ยแล้วยังยังไม่ได้อีกแสดงว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะต้องพึ่งคนอื่นและคนอื่นที่มีอำนาจสูงกว่าเราคนอื่นที่สามารถที่จะ เข้ามาช่วยงัดกับหัวหน้าเราได้ มานาก็เลยกลับไปไอ้แผนกที่สองที่อยากให้มานาย้ายไปเนี่ย ไปคุยกับระดับบนขึ้นมาหน่อย แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย อย่าลืมนะว่ามานาต้องรู้ว่าเขาอยู่ข้างเดียวกับมานานะ ซึ่งเขาอยู่จริงๆ ก็ไปเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ย เรื่องมันแบบนี้ แล้วเราทำจนถึงสิบแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้ย้าย ช่วยหน่อยสิ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไปงัดกับหัวหน้าของมานา แล้วงัดครั้งแรกเนี่ย มานาก็รอดูผลอยู่ประมาณสามเดือน เรื่องก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น มานาก็กลับไปคุยกับเขาอีกรอบ บอก เฮ้ย ขอบคุณที่ไปงานให้ครั้งแรก แต่นี่มันสามเดือนแล้ว ตกลงว่ายังไง เขาบอกโอเค เดี๋ยวไปตามเรื่องให้ แล้วเขาก็ไปงัดอีกรอบหนึ่ง แล้วมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย เขางัดอยู่ประมาณสี่รอบได้คุณผู้ชม ใช้เวลาน่าจะประมาณเจ็ดเดือนได้มั้งทั้งหมดอะ ตั้งแต่ที่เขาไปงัดอะ เริ่มงัดให้ครั้งแรกอะ มานาก็ ทนอยู่ไปสิคะ <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม เอ้ย เหนื่อย สุดท้ายคืองัดจนถึงรอบที่สี่มั้ง หัวหน้าคงจะอ่านเกมออกแล้วว่าถ้าเขายังจะเล่นมุกนี้ต่อไปว่าไม่ให้หรือแบบดึงเกมต่อไปเรื่อยๆเนี่ย คนเนี้ยก็จะไปงัดไปหาเรื่องกับหัวหน้าคนเนี้ยอยู่เรื่อยๆ คือมันไม่จบใช่ไหมคะ คือจะย้ายให้ได้อะ หัวหน้าก็เลยเปลี่ยนกลยุทธ์นะคะ ด้วยการไปคุยกับหัวหน้าใหญ่ของตัวเอง หัวหน้าใหญ่ที่ว่านี่คือเป็น director ของแผนกนี้เลยนะ ไปคุยกับหัวหน้าใหญ่ของตัวเองบอกว่า เนี่ยทีมนั้นน่ะจะมาจะมาขอให้มานาย้ายไปทำงานกับทีมเขา permanently อะไรเงี้ย อยู่ว่าไง หัวหน้าใหญ่เนี่ยก็ถามมาว่า เข้าใจว่าทีมนั้นอยากให้มานาย้ายไป แล้วคำถามคือแล้วมานาอยากไปไหม หัวหน้าก็อึ้ง อันนี้ที่พูดได้เพราะมานาเห็นไง ตอนนี้หัวหน้าไปคุยว่ามันเป็น open plan office นะคะ มานาก็แอบดูอยู่นะ ดูอยู่ห่างๆ หัวหน้าก็อึ้ง แล้วสุดท้ายหัวหน้าก็ตอบไปบอกว่า อืม มานาอยากย้าย อะไรอย่างเงี้ย เท่านั้นแหละ คุณผู้ชม หัวหน้าใหญ่ที่ว่าเป็น director เนี่ย พูดมาคำเดียว อ้าว มานาอยากย้ายก็ให้เขาย้ายไปสิ จะไปดึงเขาไว้ทำไมเล่า พาม นะคะ หัวหน้าก็เลยเดินหน้าจ่อยกลับมาบอกมานาบอกว่า เออ ให้เธอย้ายได้นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ย้ายไปเลย นั่นแหละ คืออย่างที่บอกนะว่าอะไรที่เราทำจนสุดความสามารถแล้วเนี่ย บางทีเราต้องพึ่งคนที่มีอำนาจสูงกว่านะคะ เพื่อให้เขามาช่วยให้สถานการณ์มันเป็นไปอย่างที่เราอยากให้เป็น หรือว่าช่วยงัดกับนาร์ซิสซิสต์ในกรณีนี้นะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย และมานาพูดรู้เรื่องมากพอนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ